จะปล่อยครับ แต่ว่าถ้าจังหวะเสียเปรียบก็จะเป่าฟาวล์ให้ เอ้า บอลหลุดมาถึงทางทากามินอีกรอบแล้วซิโยหมุนขึ้นขวาสวยงาม โอ้โห มาที่ เอเจ เปิดฟาเตะมาด้านบน และบ๊อบบี้หยุดยิงสามคะแนนฟาวลง เป็น four point play ไปเลยครับแหมมีลุ้นอีกครับ โอ้โห ตัดบอลได้อีกครั้งหนึ่งแล้วลากขึ้นมาฟาวล์โดยชาดิเดวิส <laughs> เล่นแบบแล้วหยอดขึ้นมาครับ อะไรฮุบดังอีกแล้ว โอ้โหสวยจริงๆแล้วดูครับ โอ้เอเจ <laughs> เอาหัวพุ่งไปแล้วว่ายน้ำเลยครับ